ขั้นตอนการนำภาพถ่ายมาประมวลผลในโปรแกรม Agisoft ขั้นตอนแรกนะครับ คลิกขวาที่ Shark เลือก Add Add Photo ครับ และทำการเลือกรูปทั้งหมดที่เราจะนำมาประมวลผลครับ แล้วกด Open ต่อไปกด Show Camera นะครับ จะได้เห็นตำแหน่งกล้องทั้งหมดนะครับ ต่อไปคือการจัดภาพและการปรับแก้ไขภาพนะครับ เลือกแถบ Workflow เลือก Align Photo ครับ อันนี้คือความละเอียดของภาพนะครับ ครั้งนี้จะเลือกเป็น Low นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ และจะได้จุดถ่าย point ขึ้นมานะครับ โดยการปิดมุมกล้องก็คือกดที่ Show Camera นะครับ ภาพที่ได้ก็จะหยาบหน่อยนะครับ เพราะว่าเลือกความละเอียดเป็น Low นะครับ ต่อไปคือการตั้งค่าภาพนะครับ คลิกที่แถบ Reference นะครับ และคลิก Convert ครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น ดับเบิลยู จี แปดสิบสี่ ยู ที เอ็ม Zone สี่สิบเจ็ด เอ็น นะครับ สามสองหกสี่เจ็ด ครับ แล้วกดโอเคครับ จากนั้นคือการเพิ่มไฟล์จุด จี ซี พี เข้ามานะครับ คือกดแถบ Import Reference นะครับ แล้วเลือกไฟล์ที่เราเก็บตำแหน่งจุด จี ซี พี ที่เราคัดมาแล้วนะครับ จากนั้นกด Open ครับ ตรงนี้ตั้งค่าเป็นคอมมานะครับ ส่วน Start Import and Row เพิ่มเป็นสองนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ แล้วก็จะได้จุดทั้งหมดที่เราคัดมานะครับ การโชว์ตำแหน่งจุดครับ ไปที่รูปธงนะครับ เราก็จะได้เห็นจุดทั้งหมดแล้วนะครับ ต่อไปคือการมาจุดบังคับนะครับ ขั้นตอนแรกคือคลิกขวาที่จุดที่หนึ่งครับ แล้วไปที่ Filter Photo by Marker ครับ จะทำตั้งแต่ภาพที่หนึ่งนะครับ มาร์คให้ตรงกับจุดที่เราได้ปัก จี ซี พี ไว้นะครับ ถ้าปักตรงแล้วธงจะเป็นรูปสีเขียวนะครับ ต่อไปภาพที่สองเลยนะครับ ทำจนครบทุกรูปเลยนะครับของจุดที่หนึ่ง เมื่อเราทำการปักจุดที่หนึ่งครบแล้วนะครับ ต่อไปทำจุดที่สองนะครับ โดยการทำเหมือนเดิมครับ คลิกขวา แล้วเลือก Filter Photo by Marker ครับ เราทำการปักให้ตรงกับจุดที่เราได้มาร์กไว้นะครับ ถ้านี้มีต้นไม้บังนะครับ เรามองไม่เห็นจุดเราก็ไม่ต้องปักนะครับ ให้ไปรูปต่อไปได้เลยครับ ต่อไปรูปที่สามเลยนะครับ เมื่อเราทำการปักจุดครบทั้งเก้าจุดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ไปที่ Tool นะครับ แล้วเลือกมาที่ Optimize Camera นะครับ เรานำ Fix ติ๊กที่ Fix เค สาม ออกนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ ต่อไปคือการสร้าง Build Dense Cloud นะครับ ไปที่แถบ Workflow ครับ เลือก Build Dense Cloud ครับ อันนี้คือความละเอียดของภาพนะครับ เราตั้งเป็น Low นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ เมื่อเราได้ภาพ Dense Cloud มาแล้วนะครับ ต่อไปคือการจำแนก ภาพนะครับ หรือการแยกชั้นดินของภาพนะครับ โดยไปที่ Tool ครับ Dense Cloud เลือก Classify Point นะครับ กดโอเคครับ ต่อไปนะครับ ไปที่ Tool Dense Cloud แล้วก็เลือก Classify Ground Point นะครับ กดโอเคครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ ไปที่ Dense Cloud นี้นะครับ แล้วเลือก Dense Cloud Cassette นะครับ อันนี้คือการแยกชั้นดินนะครับ สีแดงนี่คือ หลังคาตึกนะครับ สีเขียวคือต้นไม้นะครับ ส่วนสีน้ำตาลคือบริเวณพื้นดินนะครับ สีน้ำเงินเล็กๆนี่คือ รถยนต์นะครับ หรือว่าถนนนะครับ แต่บริเวณหน้าคณะก็ยังเป็นพื้นดินอยู่นะครับ ต่อไปคือการสร้าง ข่ายสามมิติด้านไม่เท่าและแบบจำลองพื้นที่ ผิวเชิงเลขนะครับ ไปที่แถบ Workflow ครับ เลือก Build มาครับ กดโอเคครับ ต่อไปนะครับ ไปที่ Model Shaded นะครับ แล้วกด Model Soil ดูนะครับ จะเห็นพื้นที่นะครับ อันนี้จะเป็น รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ ต่อไปคือการสร้างเนื้อภาพนะครับ ไปที่แถบ Workflow ครับ เลือก Build Texture ครับ จากนั้นกดโอเคครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ภาพ สาม ดี โมเดลมานะครับ โดยการเปิดภาพไปที่โมเดลนะครับ กด Model Texture นะครับ นี่ครับ จะได้ภาพลักษณะอย่างนี้ครับ บริเวณ หลังคาก็จะมีความเบี้ยวอยู่นะครับ ต่อไปคือการสร้าง Type Model นะครับ ไปที่แถบ Workflow ครับ เลือก Build Type Model ครับ จากนั้นกดโอเคครับ พอโหลดเสร็จนะครับ ก็ได้ภาพ Type Model มานะครับ ก็จะมีลักษณะเบี้ยวนะครับ เพราะว่าความละเอียดครั้งนี้เป็นแบบโลนะครับ ลองกดดูตรงเครื่องมือตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ ต่อไปคือการสร้างแบบจำลองระดับความสูงแบบดิจิทัลนะครับ ไปที่ Workflow ครับ แล้วเลือก Build เดม ครับ ตรงนี้ใส่ค่า ดับเบิลยู จี เอส แปดสิบสี่ ยู ที เอ็ม Zone สี่สิบเจ็ด เอ็น สามสองหกสี่เจ็ด นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกตรง Setup ตรงนี้นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ภาพเดมไปนะครับ หรือแบบจำลองระดับเชิงเลขนะครับ ลักษณะภาพจะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปคือการสร้างภาพออโต้นะครับ ไปที่ Workflow ครับ เลือก Build Ortho Mosaic ครับ จากนั้นกดโอเคครับ จะเห็นรถได้ชัดเจนเลยนะครับ ต่อไปคือการเซฟไฟล์นะครับ โดยไปที่ไฟล์ครับ Save As ครับ แล้วเลือกไฟล์ที่เราจะจัดเก็บไว้นะครับ จากนั้นกดเซฟครับ เมื่อเซฟงานเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปคือการ Export ภาพ เดม นะครับ คือคลิกขวาที่ เดม นะครับ เลือก Export เดม ครับ และเลือกตระกูลไฟล์ที่เราจะบันทึกไว้นะครับ กด Export ครับ ตั้งชื่อไฟล์นะครับ ต่อไปคือการ Export ภาพ Ortho นะครับ คลิกขวาที่ Ortho ครับ เลือก Export Ortho Mosaic ครับ แล้วก็เลือกตระกูลไฟล์ที่เราจะจัดเก็บนะครับ กด Export ครับ แล้วตั้งชื่อไฟล์นะครับ ต่อไปต่อไปคือการ Export Report นะครับ โดยไปที่ไฟล์ครับ เลือก Export ครับ แล้วเลือก Generate Report ครับ จากนั้นกดโอเคครับ แล้วตั้งชื่อไฟล์นะครับ จากนั้นกด Save ครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดที่เรา Export Report ออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ขอบคุณครับ